สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้า Yuphin พามาสูบน้ำ ไม่ได้ชักล่องค่ะ เราเลยต้อง เอาสายน้ำพุ่งมา ลงค่ะ เพราะว่ามันขึ้นไม่ดีค่ะ ข้าวโพด ขึ้นบ้าง ที่ว่าไม่ขึ้นก็มีค่ะ ก็เลยต้องพากันเอาสายน้ำพุ่งมา ติดตั้งค่ะ ก็เขาก็มาติดตั้งแล้วเรียบร้อย ป้าก็ตามมาค่ะ ตามมาช่วยนะ ตามมาช่วยกันดึงสายยาง จับสายยางให้ค่ะ ก็ ตอนเช้าๆก็ได้มาช่วยบ้างนะคะ เช้าๆก็ตื่นมาก็รีบมากันเลยค่ะ เพราะว่าพ่อยังหลับอยู่ ค่ะ ตอนเช้าพ่อหลับอยู่ ปล่อยให้เขาหลับไปก่อนค่ะ ก็มาช่วยกัน เก็บสายน้ำพุ่งย้ายท่อค่ะ เราต้องย้าย พอมันเปียกแล้วเราต้องย้ายจากตรงนั้น ไปอีกล็อกนึงข้างล่างค่ะ ก็ย้ายไปให้มันทั่วแปลงค่ะ แต่จะสูบทางขวางนะคะ จะสูบทางขวาง นี่ก็ลายสายยาง สายน้ำพุ่ง ก็ดึงเราก็ดึงไว้ทางนี้ค่ะ ก็ว่าให้ให้สายมันหงายขึ้นข้างบนค่ะ ให้รูมันหงายขึ้นข้างบนนะคะ ก็ แปลงนี้ก็เป็นแปลงติดกับแปดไร่นั่นเลยค่ะ แปดไร่กับหกไร่ที่หยอดพร้อมกันนะคะ นี่เป็นท่อวาล์วค่ะ ตรงวาล์วที่เรา ติดตั้งเจาะรูใส่วาล์วค่ะ แล้วก็อย่าวางทางขวาง ปล่อยสายยาง
ถ้าเราตัดใหม่
ทาง หัวกับท้ายค่ะ ก็จะให้มันเต็มไปเลยค่ะ ใส่วาล์วให้เต็ม แปลงเลยค่ะ เราจะต้องไม่ต้อง ไป ย้ายค่ะ ใส่ทีเดียว แค่ เราไป เปิดวาล์ว เวลา ทางโน้นเต็มแล้วเราก็เปิดวาล์วทางนี้ค่ะ ไล่ไล่ไล่เปิดไป เปิดวาล์ว ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้สูบค่ะ แต่เราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เปิดวาล์วพอเดินเดินไปทางโน้น ก็ไปปิดค่ะ ก็เปิดก่อนแล้วค่อยไปปิด ไม่งั้นมันจะดันมาก ค่ะ เปิดไว้ ทางนี้ก็ไปปิดทางโน้น นี่ก็ พอเปิดเสร็จมันก็จะพุ่งค่ะ พอไปปิดทางโน้นมันก็จะพุ่งทางนี้ วาล์วทางนี้ก็จะพุ่ง ค่ะ แปลงนี้ติดกับแปลงเก้าไร่ต้นทองค่ะ อยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างต่อจากต้นทองค่ะ ก็ขึ้นไม่ดี ก็เอาน้ำไปใส่ค่ะ นี่พอเสร็จแล้วก็จะย้ายใส่ยางแล้วนะคะ ย้ายสายน้ำพุ่งแล้วค่ะ ป้าก็อาจจะ รีบๆหน่อย เพราะ แฟนเขาก็จะ ย้ายท่อค่ะ ย้ายท่อ อาจจะแบกท่อ แล้วก็เป็นคนเก็บสายยาง แล้วก็จะรีบๆ อ่ะป้ารีบเพราะป้า เอ่อ <laughs> เร่งสปีดค่ะ ก็เร่งสปีดที่จริงก็ ก็จะทำไวอยู่ค่ะ เพราะว่าจะต้องรีบให้มันทันเขา นะ ต้องทันเขาเราก็ ก็ทันค่ะ คือกว่าเขาจะติดตั้งท่อเสร็จเราก็เก็บสายยางเสร็จพอดีค่ะ ก็จะเก็บเสร็จก็จะ หิ้วออกมาไว้ข้าง ข้างทางข้างคันนา ค่ะ ก็จะเป็นเปียกๆแฉะๆหน่อยตรง ตรงวาล์วตรงท่อเนี่ย ถ้าตรงไหนมันรั่วมันก็จะ แฉะๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็จะมีบ้างนะ ก็จะมีบ้าง ถ้าใครแบบ ทำผักแปลงใหญ่ หรือทำอะไรนี่ก็เหมาะดีค่ะ ใช้นะสายน้ำพุ่งค่ะ ก็เหมาะดี ก็จะเก็บ อถอดออกแล้วก็ จะเก็บค่ะ ม้วนๆแบบนั้นแหละ ม้วน ป้าก็จะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ป้าก็จะวางไว้ตรงดินเลย วางกล้องไว้ตรงดินเลยค่ะ ก็จะค่อยๆเก็บไป แฟนเขาก็ มันมันสูบพร้อมกันค่ะ ตรงที่ต้นงิ้วก็สูบค่ะ สูบแบบปล่อย สูบสองที่ก็ แฟนเขาก็จะวิ่งดูทางโน้นด้วย ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกสาว มีธุระกลับบ้านก็ไปดูแทนลูกค่ะ ตรงโน้น ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเสร็จเนาะ โอ้หลายเส้นเหมือนกันนะคู่กันหัวท้าย จะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้มันจะคู่กัน ก็ เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ได้ทำได้ค่ะ คิดซะว่าออกกำลังดีกว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านมากก็เบื่อค่ะ ก็ไปออกกำลังบ้าง ก็อยากไปนะ อยากไปทำงาน ก็ได้สักหน่อย ค่ะ ก็ ก็ดีใจที่ว่าได้ทำงานบ้าง ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนป้าอยู่ทั้งวันจนมืด ค่ะ อยู่กับลูกสาว แต่ แต่แฟนเขาก็จะอยู่บ้านอยู่กับหลานเนาะ อ่า อันนี้ ป้าก็ จะได้แวบบ้างค่ะ แต่ ก็ต้องทำหน้าที่ลูก ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า ข้าวเย็น เอาอาบน้ำค่ะ เอาพ่ออาบน้ำ ทานข้าว เนาะ อ่า ถ้าเขา อะไรก็เราก็จัดการหมด ไม่อยากให้ลูกกับ กับ หลาน อ่า ทำลูกกับ แฟนทำเนาะ เราทำเอง เราเป็นลูกเราทำเองดีกว่า ก็จะแวะไปเก็บสายยางให้ ให้แฟนเขาค่ะ ไปช่วยตอนเช้าๆค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็มาติดตั้งค่ะ ติดตั้งเปิดน้ำค่ะ พอต่อท่อแล้วก็ต่อ ย้ายลงข้างล่าง แล้วก็ไปต่อสายยาง ก็เปิดวาล์ว เปิดน้ำ สลับกันค่ะ ไม่ได้ปิดเครื่องนะ แต่จะสลับกัน สลับข้างโน้นเสร็จก็ปิดวาล์ว ก็มาเปิดข้างล่าง เปิดวาล์วข้างล่าง สลับกันค่ะ สลับหัวสลับท้าย ก็ใช้เวลาสองวันค่ะ แปลงนี้สองวัน ก็เปียกค่ะ เปียกปอนเวลาเราย้ายเนาะ ตรงที่ขาวๆคือมันเป็นช่องว่างระหว่างกลางท่อมันไม่ถึงค่ะ มันไม่ถึง ก็เราก็จะ เลี้ยวดึงสายยางเลี้ยว ดึงสายน้ำพุ่งเลี้ยวมา ให้มันเอียงๆมาอยู่ตรงกลาง มันก็ เอ่อ ก็จะได้น้ำพอดี ค่ะ ก็ ต้นเล็กๆมันไม่ค่อยชอบน้ำเท่า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ